ครับพี่น้องครับ แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ เสื้ออีหยังน่ะไผแจกเสื้อ
เสื้อพ่อดล
อ้าวเฮาคือบ่ได้ซั่นเอาเอาใส่ล่ะเอาเฮาคือบ่ได้เสื้อโอ้
กำลังแจกใส่ใส่เบอร์ไหน
เบอร์ L แล้วเนาะจักสองตัวมั้งดูเออนี่โฆษณาให้โอ้เฮ็ดจักตัวนี่
ร้อยตัวครับ
อ่า
บ่บ่ฮอดแสนคนดอกแต่ว่าเฮ็ดแจก
เอา
เอฟ ซี
เอาฝากพี่น้องเขามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ธนดลคนขับรถลำเพลิน
บัตร Official ครับ
Official ครับผมนี่เพิ่นเฮ็ดเสื้อแจกพี่น้อง
ก็เฮ็ดแจก
ปาด
เอฟ ซี อยากได้ก็ทักมาครับ
ขอให้เฮงเฮงปังปังโอ้สุดยอดสุดยอด
ครับผมครับ ครับ
เอา
ครับ
สุดยอดสุดยอดเจ้า
อันนี้ อันนี้
อนาคต
อันนี้ อันนี้ให้เบิ่งครับเสื้อนี่ฮะนี่
อ้าวอ้าว
เสื้อก็
มีรถบัสผมเด้อพี่น้อง
รถบัสลูกลูกสาวครับ นี่นี่ก็จะเป็นรถบัสนี่ฮะ
โอ้เอาผู้ใดอยากได้ทักเข้ามาเลยพี่น้อง
ครับ
ทักเข้ามาเลยฮะน้ำธนดลเด้อโอ้ธนดลลำเพลิน
ครับ
Official
ครับ
คนขับรถบัสพุ่นเด้อ
ครับผมระเบิด Official
โอเคโอเคโอ้
รถบัสลูกสาวครับนี่
โศกแล้วมื้อนี้โศกแล้วได้สองตัวแล้ว
ครับ ครับผม
บ่ขออันได้สองตัวพุ่นเด้นี่ครบสามแสนก็สิเฮ็ดอีกอยู่
อ๋อครับ อันนี้ก็เฮ็ดยังบ่ฮอดแสนดอกแต่ว่าเฮ็ดแจก
เอา สุดยอดสีสันสดใสจานเบียร์บ่เฮ็ดบ่
โอ้จันเดียดจะยี่เฮ็ดให้ไผใส่ดอก
เอาเฮ็ดมากสิใส่ให้ตัวเอาขอบคุณธนดลนะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับเอาฮอตดี้ตื่นแล้วมาละโอ้เอาเอาถอยถอยเอาเสือไปเก็บก่อนพี่น้องจ้าลูกนี่นี่ที่นอนนะครับพี่น้องนี่โอ้เขาปั่นไฟแล้วตัวน่ะเตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมแล้วเตรียมความพร้อมแล้วเป็นไรไม่สบายเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
นี่เลี้ยวไว้เนาะ
แล้วไว้
เดินทางบ่ไกล
มันบ่ไกลเด้อมันมื้ออื่นก็บ่ไกลมื้ออื่นก็ เมืองขอนแก่นเนาะ
ครับ
ก็ซ้ำมา
โคกสี เอา
ที่แรกเมื่อเช้านี่
คลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับไปต่อคลิปยายไรเด้อครับเด้อเบิ่งคลิปนี้จบแล้วครับ
มื้อแรกมื้อมื้อเช้านึกว่าสิบ่ได้เล่นเด้
อย่าลืมขอบคุณ
ขี้ตมหลายหลายมามื้อเช้า
ว่า
เข้าบ่ได้เลยเด้ ข้อยว่าโอ้ซวยแล้วข้อยว่า มื้อนี้ปังอยู่มื้อนี้ไคอยู่มื้อวานมันเลิกโพดมันคนบ่ไปมันเข้าไปเลิกโพด เมื่อยใจเด้
สัญญาณเป็นยังไง
ข้อยจักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เป็นยังไง
เลขบ่ถูก <laughs>
ใคร
โอ้
ถืออยู่
ถูกอีหลีอะ
ถือตัวเดียวถือสี่
โอ
เอาอีหลีด้วย
้
ซื้อพี่พี่สี่
เออมันคนซื้อ
อีหยังรู้เอ้ยถือ
คนซื้อสี่หนึ่งสี่สองศูนย์สี่หลายหลาย
สี่สาม
สี่สามของบักงอน่ะสี่สี่หก
เนาะโอ้ยงอคือบ่ซื้อใต้ดินเลย
มันบ่ซื้อใต้ดินนะ นี่ครับพี่น้องไฟมาแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
เอาถือก็นี่ไหม มันออกอีหยังก่อน
ไป
โอ้ยดีโอ้ยมันถือแค่สี่
โอ้ย
สามบ่ถือ
โอ้ยหกสี่สี่แม
โอ้ย่
รถอันเด้รถอัน รถบัสที่ถูกชนฮะ
แม่นบ่
หกสี่สี่
แม่นบ่
เออลางบนจังจังว่าสิไปถามเออเออเออเดี๋ยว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 
ถือบ่ถือบ่ เหยียบสายแลนไหม
เฮ็ดจังไดบัดนี้
อันนี้ก็มีแต่หก แต่ว่ามีหกหนึ่ง
บอกเพิ่นแหน่บอกเพิ่นแหน่เพิ่นสิเหยียบบ่ได้เด้อครับ
มันมันเหยียบสายแลนมาได้ไหมครับ จากถุงเจ้าแบกได้วะ หลายถุงวะ เอ๊ะเฮ็ดจังไดบัดนี่
เขาทั้งพุ่นแล้ว
พันเป็นรถเก๋งกันผู้นึงจับจังซี่ก็ถามได้อยู่อันนี้มันเป็นรถหกล้อเนาะ เออเอาฝากเนี่ยฝากเนี่ยรบกวนจังหน่อย
มันมันมันเหยียบบ่ได้เนาะ
ครับ
อาอย่าลืมมาเหมือนกันครับเหมือนแรงนะครับผมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเต็มวงเต็มโชว์นะครับ มาปูสาดละบ่ โอ้ เออเลิศเลิศเออ สุดยอดครับ วันนี้พร้อมทุกระบบครับ
เต้ย จะซื้อวันไหนคะเนี่ย โอ้คันบ่ซื้อมาให้ซื้อมาได้เนาะ
อ้าวเสี่ยบี้สวัสดีครับ โอ้
ว่าเราจะไปขึ้นเงินกันไม่ใช่หรือ
ตอนนี้เรา หาไปจ่ายของเก่าเขาก่อนนะ
เป็นเพราะคุณนะคุณรู้ตัวไหม
เราไม่ซีเรียสเพราะว่ามันเป็นการเสี่ยงโชค
โอ้คุณทำให้ผมหมดหมดกระเป๋าเลยวันนั้นไปเป็นเกือบสองพันนู่นมั้ง
ไปไปเที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาอย่าไปซีเรียสมัน
โอ้ยไม่เคย
แต่ไปเที่ยวบ่อยก็ไม่ได้นะไม่ดีนะ
ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เยอะขนาดนี้เลยสิบใบครับ
โอ้ ของผมเนี่ยประมาณโอ้หลายใบอยู่
บอกตามตรง ปกติซื้อติดแค่ใบสองใบ
โอ้วันนี้ไฟเสร็จเร็วนะครับวันนี้ครับ
จันบัตร มานี่บ้างดูไม่สัมผัสบ้างดู
เออเออ สวัสดีครับโอ้ได้อะไรกินเยอะแยะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสิไปอากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ เฮ้อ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 โอ้ แก้ว พอไม่ดมอีกละ
อ่ายังเดี๋ยวขึ้น
ก็เข้ามาสามทุ่มก็บ่ได้นั่งได้เนาะ
ไอ้ซิด
ครับ
ซิดนั่งนี่วะ
โอ้ยอย่าไปนั่งมันไก่ครับโพด อ่ะพอกันคลิปไหนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ